ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ chaba chaba channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชม โรงไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ ช่วงนี้นะคะ ที่ประเทศเกาหลีใต้ ฝนจะตกแทบทุกวันเลยนะคะ ฝนตกบ่อย แล้วก็ปริมาณน้ำก็จะเยอะมากเลย วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชม เป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ โรงพลัง โรงไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ย อันนี้เป็นแม่น้ำฮันนะคะ หรือว่าฮันคังนะคะ โรงไฟฟ้านี่อยู่ที่ เมืองยอจูนะคะ ยอจูชี แล้วก็ ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะจาก พลังน้ำนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูว่า น้ำจะเยอะแค่ไหนนะคะ บริเวณโดยโดยรอบของแม่น้ำฮันนะคะ หรือ คังฮันคังนะคะ ก็จะมีภูเขานะคะ ช่วงที่ฝนตกชุกเนี่ยค่ะ จะเป็นไอหมอกสวยงามมากเลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวกันนะคะ อยู่เขตเคียงกิโดค่ะ เคียงกิโดไม่ไกลจากโซลเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีนะคะ ที่ไกลจากกรุงโซลนะคะ ภูเขาก็จะมีเป็นไอหมอกนะคะ ก็สวยงามค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ ตรงนี้ก็เป็นจุด ที่คนมาเซลฟี่กันนะคะ เพราะว่ามีภูเขา มีไอหมอกนะคะ สวยงามค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าฝนตกปรอยๆนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยมา แล้วก็เป็นวันทำงานด้วยนะคะ chaba chaba ก็ได้โอกาสมาช่วงที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ ที่เกาหลีใต้เนี่ยจะถ่าย ถ่ายรูปเนี่ยแต่เราก็ต้องเลี่ยงนะคะ ไม่ให้เจอคนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระมัดระวัง การถ่ายรูปการเก็บภาพค่อนข้างจะยากกว่าที่เมืองไทยนะคะ ก็พอเก็บบรรยากาศ มาฝากนะคะ อันนี้เป็นไอหมอกสวยงามค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำจะไหลแรงมากเลยค่ะ chaba chaba ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ กลัวกล้องตกลงไปด้วย แล้วก็ เดินก็ลำบากเพราะว่ามันลื่นนะคะ ฝนตกนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ ปีที่แล้วก็เคยมาเก็บภาพมาฝากนะคะ ถ้าท่านผู้ชมจะย้อนกลับไปดูของปีที่แล้วก็ก็มีภาพบรรยากาศนะคะ ก็จะมาทุกๆปีนะคะ จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากว่าแต่ละปีจะเป็นยังไงนะคะ ก็แตกต่างกันนะคะท่านผู้ชม ปีนี้ก็น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ ค่ะต้องขออภัยนะคะ ภาพอ่าเก็บภาพบรรยากาศบางครั้งก็เก็บเป็นแนวตั้งบ้างแนวนอนบ้างนะคะ ก็ <laughs> กราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ทำให้เสียบรรยากาศไปนิดนึง แต่ก็ไม่ว่ากันนะคะ ยังไงก็ฝากชมคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากชมคลิปเก่าๆนะคะ คลิป playlist นะคะ ของchaba chabaให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ